เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ S R Y Channel อยู่ผม S R Y และเกมท่านกำลังรับชมตอนนี้คือ Need for Speed Hot Pursuit นะครับผม วันนี้เราจะมาลองขี่ Lamborghini นะครับ เจ้า Lamborghini แข่งกันบ้างนะครับ <laughs> มาดูผมขับรถบ้างดีกว่านะครับ ในการขับรถแบบกินเกรียน เกรียนหรือเปล่า เนี่ยเกรียนสิครับชนตูด <laughs> ชนตูดแล้วมันถือว่าไม่เกรียนได้อย่างไรอื้อ ละลานชาวบ้านกันไปทั่วโอ้ยชนข้างทางด้วยครับ มีตำรวจด้วย จะไล่ล่าพี่อะน้อง ช้าไป น้องช้าไป เอาชนซื่อบื้อ <laughs> กู ชนชนทุกเสาเลยด้วยผมอะแม่ ถือว่าอยู่ในช่วง ชนแต่แซงครับ เป็นประสบการณ์ที่ถือว่าดูดีใช้ได้เอาเอาไปอีกสองเสาครับ มันเป็นแผนนะครับไม่ได้ชนเป็นการสกัดแบบ นะพอวิ่งมาเหยียบยางแตกอะไรเงี้ย ทุย ปากดี อีกสองเสาแหม เก็บทิปละสองเสาครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับการเก็บเสาในครั้งนี้ นี่เก็บเสาเดียวแล้วครับเริ่มลดครับฝีมือเริ่มดีเริ่มดีขึ้นนิดหน่อยนะจังหวะนี้ ที่หนึ่งอยู่ครับ ยังมิอาจมีใครมาเทียบเทียม โอ้โหชนหน่อยนึงฮะ ตามทันหรือเปล่า ยังครับยัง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 ได้อยู่ได้อยู่ อุ๊ยอะไรอะทำไมเสียงมาแบบ โอ้โห เสียงมันอัดมาแบบน่ากลัวมากปล่อยปล่อย <laughs> เราก็ชนนี่มา อ๋อไม่ชนนะแม่ ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วรถถลอกได้ไง ที่สอง ที่หนึ่งเหรอที่หนึ่ง โอ้ยโดนแจม ดีนะแจมช่วยทันครับไม่งั้น มีมอดม้วยมรณาแน่ๆ เอาไปเลยตำรวจ อย่าเชียวอย่าเชียว อือหือโอ้ยุงกัด โอ้ย ไม่ได้หรอกครับ ต้องแซงครับ อย่าวิ่งตามหลังตำรวจไม่ดีไม่ดี อื้อนี่แน่ผมว่าแล้วอะเห็นไหม เห็นไหม อือหืออุ้ย โดนแจมทีไรเสียหลักทุกทีแล้วครับ เอา ชนมาบังกูทำไม ถึงก็ต้องตามใหม่ครับ เริ่มใหม่เลย จังหวะนี้ ใช้ได้อยู่ครับสำหรับการดิฟ มา หมอน ไม่ได้แดกหรอก การเลี้ยวโค้ง โอ้โห กิ้ง กิ้ง กิ้งกันนัวครับ กิ้งกันนัว กิ้งกันนัว ที่สี่ ที่สี่ไง ที่สี่งั้นเลย อือ อยา อยา ชนทีหน้าสั่นอยู่นะครับ <laughs> ยับแล้ว เริ่มไม่เป็นรถแล้วครับจังหวะนี้ อือหือ ได้ที่สองมา ได้ที่สองมาแล้ว โอ้โห ไม่ ไม่ต้องใช้ อี เอ็ม พี ก็ได้มั้งเนี่ย เอาละ แซง ขอแซงหน่อยนะ จูบตูดทีนึงแล้วก็แซงครับ มันเป็นสเต็ปแอนด์สไตล์ โอ้ย ยังวะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวโดน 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 ได้อยู่ครับ ยังบังคับได้อยู่ ถือว่าบังคับได้ดีในระดับหนึ่งนะ ฮุสหุย เฉียวตูนหน่อยเดียวครับ แต่ว่าไม่คว่ำก็ไม่เป็นไร ยังจะมีเลเวลใหม่มาอีกเหรอ แค่นี้ก็จะ ตำรวจนี่แน่ ปาดตูดนิดหน่อย โอ้ โห เลี้ยวโค้งแบบไม่น่าให้อภัย อือหือ โดนสั่งบล็อก ไม่ได้แดกหรอก ปล่อยดักทางไว้ก่อนนะเพื่อความชัวร์ฮะ ปลอดภัยไว้ก่อน อือฮือมันโดนจนได้เห็นไหมเล่า ปล่อยไว้ครับไว้ใช้เป็นประโยชน์ภายภาคหน้า โอ้โหยังมาทันอีกวะ อืมความไปเสีย โอ้โหใคร อืม โดนจนได้ฮะ ห้าไม้สุดท้ายโดนจนได้ สี่ไมล์หนึ่งจุดสี่ไมล์ ตามแล้วเราต้องตามไม่ทัน จังหวะนี้ อยู่ไม่ได้ครับ ที่หนึ่งมาตลอดมาเสียหลักครับต้องปูเรือไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เหยียบไปเองเหยียบเองเลย ชนหน้าสั่นอ่ะชนหน้าสั่นอ่ะจังหวะนี้ เอา <laughs> เขาเรียกโชคสองชั้น double kill
Got a major wreck here. Code three emergency crews. Wrecker is en route.
โอเค อือยิงพลาดสักครับเลย เย้ <laughs> มาเป็นที่หนึ่ง ทองคำสุดเฟี้ยวเฟี้ยวสุดสวย นะครับ ใช้ได้อยู่อ่ะ อี <laughs> ปลดล็อกรถด้วย ไม่ธรรมดาจริงเลยรัมโบ แม่เป็นยังไงเนาะ บ้า สวยซะไม่เมีย <laughs> ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับคงต้องตัด part เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ใน Channel รับชมวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับผมกดไลค์ในวิดีโอด้วยก็ดี นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ